Hello everyone, my name is Dao from Shopgenic ค่ะ หลายคนคงสงสัยเนาะว่า เอ้ยทำไมดาวต้อง Hello อย่างนี้ตลอดนะคะ เพราะว่าเผื่ออีกปี 2 ปี Shopgenic เกิดปังปุริเย่นะคะ เปิดรับมิสช้อปจีนิกอย่างเงี้ยค่ะ ดาวก็จะได้ไปสมัครนะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะดาวก็จะมาคุยเทคนิคกับ Shopgenic นะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาร่วมเป็น partner กับ Shopgenic นะคะ Shopgenic นะคะดาวจะบอกว่า คือถ้าคุณคนหนึ่งนะคะที่อยากมีแอปพลิเคชันสัก 20 กว่าแอปเป็นของตัวเอง หรือเป็นเจ้าของสินค้ามากกว่า100แบรนด์นะคะ ดาวอยากบอกว่าคุณดูไม่ผิดค่ะ Shopgenic เพราะอะไรคะ เพราะว่าตอนนี้ Shopgenic เขาร่วมแอปดังๆ อย่างเช่น Shopee Lazada นะคะTripAdvisor นะคะNike Adidas และอื่นๆอีกมากมายนะคะ รวมมาไว้เป็นที่เดียวนะคะ นอกจากนี้มีสินค้ามากมายให้คุณสามารถเลือกซื้อเลือกใช้นะคะ แต่ว่าหลายคนคงบอกว่าโอ้ฉันไม่มีเงินไปซื้อไปอะไร แต่ดาวจะบอกว่าถ้าคุณมาร่วมเป็น partner คุณจะได้เป็นเหมือนคุณจะได้เป็นเจ้าของของแอปพลิเคชันนี้ และรายได้มันจะเกิดยังไงนะคะ เมื่อคนที่ดาวน์โหลดลิงก์ต่อคุณนะคะมาเป็นสมาชิกของคุณมีการซื้อมีการใช้มีการจ่ายน้ำไฟ เติมเงินมือถืออินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ที่เขาจ่าย นอกจากคุณจะได้จากการช้อปปิ้งของตัวเองแล้วนะคะค่าใช้จ่ายอื่นๆที่สมาชิก user ของคุณเขาจ่ายคุณได้หมดเลยนะคะ นี่คือนะคะทำไมถึงคุณเห็นเจ้าสัวไหมของเซเว่นอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาถึงรวย เพราะว่าเขามีสาขาเยอะที่สำคัญเขามีทุนเยอะในการลงทุน แต่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนขนาดนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะ คุณกำหลักพันนะคะ มาร่วมเป็น partner กับ Shopgenic คุณได้เป็นเจ้าของแอปเหล่านี้เลยนะคะ แล้วรายได้จะเกิดจากส่วนไหนหนึ่งนอกจากการช้อปปิ้งของเพื่อนๆแล้วสมาชิกของเราแล้วนะคะ ถ้าสมาชิกของคุณนะคะเกิดมีการซื้อของคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะจากส่วนนั้นทุกครั้งที่เขามีการซื้อของต่อชิ้นนะคะ ดาวขอแนะนำก็คือรายได้มันจะอยู่ที่ 10 บาทจนถึง 60 บาทนะคะ 10 บาทถึง 60 บาท ตัวเกี่ยวกับการ step รายได้ตัวนี้ ถ้าใครสนใจให้ทักแชทมาหาดาวนะคะนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเจ้าสัวเขามีเงินเป็นหลายร้อยร้อยล้าน เพราะว่าเขาเริ่มต้นที่กำไรที่ 1 บาท 2 บาทนะคะ คุณอย่าดูถูกกำไรที่ 1 บาท 2 บาทนะคะ มันอยู่ที่การทำธุรกิจค่ะ